ใครเคยมีปัญหาแบบผมบ้างครับ ปวดขา ปวดเข่า เส้นยึด เส้นตึง จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก ไม่สบายตัวเลยครับ ลูกๆเขาเลยสั่งตัวนี้มาให้ ด็อกเตอร์ Oil Herbal Body Cream ลูกไปอ่านรีวิวมา เขาบอกว่าใช้ง่ายมาก ผมก็เลยลองใช้ดู ใช้มาแล้วหลอดที่สอง ใช้ดีมากเลยครับ ขาแข้งผมเป็นปกติเลยครับ หรือคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมสะบักจม ข้ออักเสบ นิ้วล็อก แมลงสัตว์กัดต่อย ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ด็อกเตอร์ออยเขามีสมุนไพรไทย แปด ชนิด เถาเอ็นอ่อน พริก ไพร เปลือกมังคุด ขมิ้นชัน เม็ดลำไย สะระแหน่ ว่านหางจระเข้ครับผม บีบเนื้อครีม ด็อกเตอร์ออย ทาลงบริเวณที่ปวดเมื่อย ให้มันซึมเข้าไปกับผิวหนังนะครับ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หลังจากทาอาการก็จะดีขึ้น แล้วแถมมีกลิ่นหอมของสมุนไพรทำให้ผ่อนคลายด้วยนะครับ ครีมนวดด็อกเตอร์ออยเขาได้เหรียญทองด้วยนะครับ ด้านนวัตกรรมดีเด่น จากประเทศโรมาเนีย แคนาดา ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องโอนเงินมานะครับ เขามีเก็บเงินปลายทาง การันตีด้วยรางวัลระดับโลก น่าเชื่อถือมากนะครับ ใครอยากลองใช้ของดีแบบผม สั่งซื้อได้เลยนะครับ